กล้อง action
พลัง
ครับ
นี่
เอาจากแล้ว
เขาเรียกหมูหัน
หมูหัน
เออ
บ้านฉันก็เรียกว่าหมูย่าง
เออ
หมูปิ้ง
เอาแล้วมาที่นี่เอาแล้วจะได้กินบ่นี่ข้าจะเถียงกันอยู่
ไม่นี่
โอ้โห เห็นว่าแต่อะไรเห็นว่าแต่หมูกัดมือ
นี่เขาเรียกหมูหัน
จากแล้วมารู้เนาะ
แต่ไปจุดจุดจุดอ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 ุด
เองก็ไปเรียกแล้วอุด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 ทุบทุบตีตีมันก็ว่าหันใส่หนาเองเนาะมันก็บ่มองเองเนาะ เออ
เหลือแต่มันที่ตัวใจตัวนี้
โอ้
อุ้ยสวัสดีครับสวัสดีสุบูสุขคนครับผมปุ้ยเจบี้ชาแนลครับ
สวัสดีครับผมอาหลัง JB Channel ครับ
เอาไม่ยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ชายขวัญ หลอยสี้ครับ
เอาไป
ได้สิเปลี่ยนใหม่อยู่ดอก
เอาฝากนี่ฝากนี่
สวัสดีครับตั้มครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่ออาอาค่ะ
สวัสดีค่ะไส้เจบี้ค่ะ
หมูหันนี่สลองลูกอีกแล้วมันนี่
อ๋อไม่สิลองดูเถอะ
เอา โอ้
โอ้เจ้านาย
ได้ลูกแฝดบ่
เฮือแห้งผมรอมจะขึ้นหลายเด้อเฮือแห้งเมื่อวานกับเนื้อ3 โลมันนี่กับหมูหันสลองหลานแล้ววะ ยินดีต้อนรับหลานแล้ววะ
หลานนี่
มาเอามีดมาเออพี่บอยเฮานี่ดี
เจะน้อยขึ้นสปอร์ตเถอะ
โอ้ยสุดยอดเลย
เราเฮือหลานยังว่าเราสิมีนมให้หลานบ่เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวมาให้เราเลี้ยงเราสิมีนมให้หลานกินบ่นี่
ยังว่า
นั่นแหละครับทุกคลิปเลยครับนี่ครับโอ้โห ผมนี่
กรอบก็จะแซ่บ
ทีไรนี่คือมีแต่ปัญหาเลยครับนี่เออ ให้ผมไปเอาหาให้ผมไปหาหมู
ลูกสิออกนี่สิบ่ได้
หมูมาเหรอ
กินหอดสร้าง
อืม
ได้กินหอดสร้าง
สร้างโอ้ ลำบากอยู่ครับนี่ให้ไปหาหมูมาผมมันไปหาเรียกหมูเรียกอะไรมาก็ ไปหาหมูมาผมไปเรียกแล้วอูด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 แต่ว่ามันก็ไม่ได้จักที
อ๋อ
อืม
เออ
เอามันคือกรอบดีแท้
นี่เขาเอิ้นหมูหันต้นไปเอิ้นอุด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 ให้มันหันตัวใดหันตัวนั้นได้เห็นบ่
ใช่
มันบ่หัน
มันบ่หัน
โอ้ย
ผู้หญิงไปต่าง
กลาง
ที่หนูอยู่ในท้องอีเมีย กินแต่ปิ้งกบปิ้งเขียด
โอ้
ปั่นหัวมีน้อง ทั้งเนื้อทั้งหมูหัน
โอ้ย มันก็อย่าว่าแต่ลูก
ตั้งสั้นเลยเนี่ย เป็นคิดเป็นเกียรติเลยแต่บอ
พอหักคือเก่าหักคือเก่า
โอ้ มันกรอบดีด้วยเนาะ
อืม
เสียงกรอบๆเลยเนี่ยครับหมูหันครับ
หอมแต่ว่า
อืม
มันตาย
ผมอยากไปเรียกหมูจริงๆครับ
ปานนี้แล้วมาถามหาสิบจอนมันอีก โอ้ยฮ้อน
ฮ้อนมาซิม
ประเดิมเลยป่ะเดี๋ยว
ฮ้อนนี่ดีตัวนี้
เดี๋ยวก่อน
เอาก่อนผมเล็งดูก่อน
หางขาไปให้ลูกพี่ป่ะ
เอาหมู
พี่
เอาหางเดี๋ยวเห็นไหมนี่หางนี่
หูยังหูหมี
หิวแล้วหิวแล้วบอกน้อยๆมันหิวแล้ว
เอาแค่ดังให้
บ่ต้องหิวแล้ว
เอาแค่ดังมันให้ลูกพี่
เนี่ยดังจิ มาเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่ไกล
โอ้ยหอน
นี่เอานั่นเนี่ย
เดี๋ยวไอ้นี่เรามา กลางนี่เอ้าลายกให้
หางเลย
หางว่ะ
เอาลุย
หิวแล้วเอามาเอามา
เอาลุย
เอามาหน่อยนี่
เอาให้ละให้ลูกก่อน
เอาให้ลูกก่อนพี่อันนะ
จิ้ม
ให้หนูก่อน
พี่อันก่อน
ขอตรงนี้ขอตรงนี้ขอตรงนี้
เดี๋ยว
ขอจิ้มขอจิ้มอะไรลูกขอจิ้มอะไร
ตอนนี้มันห้อนนะมันห้อนนะ
ให้น้องก่อนเหรอ
มันมีแม่ลูก
มันห้อน
ถ้าเป็นหมูตัวผู้มันจะมีจิ๋มแม่
จิ้ม
อะไรอ่ะ
แซ่บแซ่บ
เอา
เอ้าพี่โก้เจบีมาแล้วสวัสดีพี่สวัสดีมา
มา
พี่อัน
ว้าว
สวัสดีครับพี่สวัสดี
มาถูกวันด้วย
พี่น้องมาใส่อีกเนาะ
มายังมา
สวัสดีครับผม
มา
จากเจบีครับ
มา
สิลุ
มา
เข้ามา
ซื้อหมูมาเลี้ยง
เข้าไปเลย
สวัสดีครับ
น้อยในท้อง
เรื่องในงาน
นะ
เรื่องในงาน
ทายาท
เอาเจ้า
ทายาทพี่ปุ้ยเจบี
ใช่ครับ
ลุงข้างบ้านมีส่วนร่วมไหมครับ
เขาย้ายไปแล้ว
เขาย้ายไปแล้ว
ลุงข้างบ้านย้ายไปแล้ว เอ้พี่บอยเราไปไหนเหรอสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนพี่บอยไปไหน
ครับ
บอยไปไหน
ที่จริงงานแบบนี้สังสรรค์แบบนี้ต้องเจ้านายต้องมาเปิดงานนะ
นายไปไหน
พี่บอย
อูบอยครับ
ไปใส่เนาะลูกพี่นี่
พี่บอย
อูบอย
พี่บอย
อูบอยครับ
โอ้ยสวัสดีครับพี่แหม
ผมปุ้ยเจบี้ครับ
ผมเอง
โอ้ยหันหมู
หมูหัน
ได้ข่าวว่า
แป้งเลย
หลังไปหาหมูอะไรมานะ
หมูหันครับผม
หมูหันมันทำยังไง
มัน
อูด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 เอ๋ก็เรียก2 3 ทีอูดอูดเลยไม่ได้จักที
ให้ลูกพี่เอาลูกพี่หาลูกพี่
สองอย่างนะสองอย่าง
อ๋อให้ลูกพี่พร้อมกันมันจะลูกพี่จะกินได้ป่าวะ
ขาหน้าขา
ก่อน
ไม่เดี๋ยว
ไม่มีหางเหรอ
หางนี่เลยโอ้ ยัง
ตอนเอานะครับ คนหลายวันนี้พี่น้อง
ว้าว
ไม่ยังอีกเนาะนี่
แซ่บ
จะติดคอ
โอ้พี่น้องหลายวะ
ฮะ
แซ่บครับ
บ้านใหญ่บ้านใหญ่ ครอบครัวจี
แซ่บแซ่บแซ่บหมานได้มั้นี่
มาเลยพี่น้อง
โอ้หางหมูนี่ลูกพี่เอาวะนี่
นี่อร่อยแล้วเนาะ
สุดยอด ขอบคุณพี่บอยครับขอบคุณเจ้านายขอบคุณ
ขอบคุณครับผม
ผมน้องๆพี่ๆทุกคน
ครับ
มันนี่ฉลองอีกแล้ว
ครับ
ก็
ว่าก็ฉลอง
วัตถุประสงค์นะวัตถุประสงค์นะเรา คือเป็นการดูแลทีมงานนะแล้วก็ขอบคุณพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมมาดูไม่งั้นคงไม่มีตังค์ซื้อกินนะครับบังเอิญว่า นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะบอกว่าหมูตัวนี้ได้มาเยี่ยงไรนะครับ เดี๋ยวจะบอกให้ตอนนี้ยังไม่บอกเดี๋ยวเขาจะอ้วกกัน กินไปก่อนนะเดี๋ยวพูดให้ฟัง
เอางี้ไหมเราเรียกทุกคนมาเลยไหมมาตุ้มโฮมเลยไหม
โอ้มันเยอะไปไม่ได้
พี่บอยทำได้
ต้อนรับสมาชิกใหม่ครับผมจะเป็นหลาน ผมมีแผนครับ ถ้า เด็กในท้องได้เป็นผู้หญิงอีกน้องอันจะเป็นลูกผม
อันนี้ขาดตัวไหมครับ
จำไว้นะลูก ถ้าพ่อแม่เขาด่าลุงเมื่อไหร่ หอบเสื้อผ้ามาหาลุงเลยลูก ลุงจัดการเองฮะ
ขาดตัว
ที่
พ่อเรียกพ่อแล้ว ครับ ครับ
นี่ อยู่เป็น
โอเค
เอาดาบรับแล้วยังไงลูกพี่
รับแล้วกินด้วยกันกินด้วยกัน
ครับ
เอาดาบหมูให้ลูกพี่ป่ะเนี่ย
กินตูดไก่
แมน
ไม่ใช่ตูดไก่
เอาหูแหวเอาทีลาเด้อ หูเอาหูแหวเอาทีลา
แกมาตอนไหน
ตีสี่
ขอกินหนังเลยหนังเอาพี่ชื่อไปกินนะพี่
ครับ
กินได้กินได้
กินเลยกินเลยครับ
บ่กินเงินหรอ
มันต้องกินหนัง
กินต่อเดี๋ยวคุมกล้อง
กินหนังเลยโชว์
มาเลย
มันต้องกินหนัง
ได้เลย
แบบ
กินหนังมันจะกรอบ
เพื่อนบ่
เอามายังพี่น้องเขาเห็นยัง
ได้จริงครับ
แล้ว
ครับครับ
เขามากินแบบไม่มั่น
โอ้จะกินหยังต้องกินหยังหิวแห้ง หาบ่ไหว หาล่างบ่ไหวค่ะแต่ไปห้องอูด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 ให้หมูมันหันอุ้ยถ้ากินหมูหันอยู่บักโดนนึงแม่
หมูเสียบ่หันอีก
หมูบ่หันก็ได้
ตายตายตาย
หมูหัน
ไม่ใช่ไอ้นี่มันเกินหมูแล้ว มันจะไปทางฮิปโปโปเตมอนแล้ว
โปเกมอน
โปเกมอนโปเกมอน
มันน่ารักไปขี้กูไป
เอาว่าโปเตมอน
มันขี้กูไป
ดูเถอะโอ้ ไม่ใช่หยันนะเอาหมูหันมาเหรอฉันกับพี่เอาตัว
แซ่บลิ้นหมูแซ่บครับไปเดี๋ยวว่าหมูหันไม่ดี แม่ก็ออกขายตลาดนัดสิ อันนี้ขาหน่อยขาใหญ่นี่
ขาหลัง
อืม
แซ่บ
แม่อิ่มแล้วแม่รอนานเกิน
ผมจะเอาที่ที่มันอร่อยที่สุด
มาดิกินข้าวเลยอ่ะ
พี่โก้ อ่ะ
ไม่ไหว
ผมรักพี่นะพี่
กระดูกเหรอ
ไม่ใช่อ่ะล้าง
โอ้ขอบคุณครับโอ้โคตรอร่อยเลย
เฮ้ย
อร่อยหม้อร่องเลยเนี่ยอร่อยหม้อร่องเลยครับเนี่ย อร่อยหม้อร่อง
สุดยอดเลย
นี่กระดูกไง
เป็นไง
เอาให้มากินได้คือกันเนาะ
ไม่งั้นเสียน้ำใจนะ
อืม
เอาสุดเสียงดังเสียงดังนิดนึง
ผมขอคลิปแกล้งพี่ปุ้ยสักคลิปเลย แกล้งคนอื่นเอาไปทั่วเลยเนี่ย
อะไร ดูมั่งผมลูกคนเล็กในค่ายไม่ใช่ผมลูกคนโตในค่าย
นี่แฟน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 เพจรู้ตรงนี้แฟนแฟนเจบี ปุ้ยพาหลงนะครับ
จะไปพูดทำไมแล้วเรื่องเสียหายซุปตาแล้วเนี่ย
พา
ไม่ใช่ซุปมะเขือนะเนี่ย
พาหลงทุกที่
บอแมน
ถ้าปุ้ยเป็นคนน
พี่น้องอย่าไปเสือเพิ่นเด้อเพิ่นเมาเพิ่นอัน ยากขาด หมอบอไปตามหมอนัดนะ
ดิ
ำยุ่งกัน
เฮ้ยโควิด
เป็นมาเนี่ย
เอาปะเนี่ยแฮนด์มา
เป็นอยู่
อ่ะเดี๋ยว
ดู
แม่ พิม
ว่าเขาพี่น้องมึงดีใจบ่ได้น้อง
ดีใจบ่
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 ดีใจบ่ลูก
พอดังๆให้พี่น้องฟังเลยนะ
เออน้องที่หักน้องบ่
ผู้ชาย
คนน่าอยากกินหูนะครับ
เอากินหูอยู่ทั้งพูน หัวมีด
อะไรนี่
โอ้พอเร็ว
ขอสันจมูกแล้วไปเสริมมา
เก่งเก่ง
จริงๆแล้วจริงๆแล้ว
ขอหูให้ลูก
จริงๆนี่หมูหันเขาให้กินแต่หนังเนี่ย กินแต่หนัง
ดังบ่
เขาเรียกว่าภาพยนตร์
มันจังดัง
บอเอาอีนี้สาระนี่เขาให้กินแต่หนังแล้วพวกเนื้อเนี่ยเขาเอาไปทอดกระเทียม
ใช่ไหม
พริกไทย
แมน
ทีมงานเรามีงานถ่ายอีกกองนึงนี่
มันจะแซ่บ
ของใหญ่หรือของน้อย
ไปเลยปะ
กองใหญ่ กันนอกจากพี่แล้วน้องเพิ่งก็มี
เอาไปกินกินอีกคำหนึ่งแล้ว
หูเด้อครับบ่แม่นอันนั้นเด้อ
หูหมี
หูหมีครับ
จมูกนะครับไม่ใช่ดัง
เอ้า
เอา
พาพี่มานะ
ไป
จากพี่แล้วมาบอลสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ ผมอาหลังเจบีชแนล
ไม่ฝากช่องเลย
ฝากช่อง